สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในวันนี้เพื่อนๆได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วหรือยังคะ ชัดเจนหรือยังว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมันไม่ได้สูญเปล่าไปเลย ชัดเจนหรือยังว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นคุณมีความสุขกับมันจริงๆ หากวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันคืออะไร แล้วคุณจะมีความสุขกับมันได้อย่างไรกันคะ การใช้ชีวิตเลื่อนลอยไปวันๆ การใช้ชีวิตแบบเดิมทุกๆวัน เป็นรูทีน โดยให้เงินเป็นตัวกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวของชีวิต มันทำให้หัวใจของคุณพองโตแล้วหรือยัง ลองถามตัวเองดูสิคะ ว่าตอนนี้เรารู้สึกเติมเต็มจากข้างในจิตใจเราแล้วหรือยัง หากเพื่อนๆรู้สึกยังขาดอยู่ รู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ นั่นแปลว่าคุณยังเติมหัวใจของคุณไม่เต็มค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ กาตี้ได้เกิดคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราถึงเฝ้าคิดว่า ถ้าหากเรามีในสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราถึงจะมีความสุขได้ ทั้งๆที่สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ เราก็สามารถมีความสุขกับมันได้ ไม่ใช่หรอ คำถามนี้มันชวนให้กาตี้ได้กลับไปย้อนดูชีวิตตัวเองอีกครั้งค่ะ กับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เฝ้าฝันอยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจ โดยการประสบความสำเร็จในชีวิต การมีบ้าน การมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย หากเรามีทั้งหมดนี้ พ่อกับแม่ของเราก็คงจะภูมิใจในตัวของเรามาก แต่ในเมื่อตอนนี้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบที่เราหวังไว้ ไม่ได้มีบ้าน ไม่ได้มีชีวิตที่มั่งคั่งเลย คิดว่าพ่อกับแม่จะภูมิใจในตัวของเราไหม ท่านยังคงรักเราหรือเปล่า ใช่ค่ะ ท่านยังภูมิใจในตัวเรา ยังรักเรา และพร้อมที่จะ support เราเสมอ สิ่งที่เราคิดไปเองว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จก่อน จะต้องมีบ้านก่อน จะต้องร่ำรวยก่อน สิ่งเหล่านั้นคือเงื่อนไขที่กาตี้ได้ตั้งขึ้นมาเองทั้งนั้นค่ะ พ่อกับแม่ไม่เคยบอกว่า ลูกต้องมีบ้านก่อนนะ ลูกต้องรวยก่อนนะ พ่อกับแม่ถึงจะภูมิใจ ไม่เลยค่ะ พ่อกับแม่ไม่เคยบอกกับกาตี้แบบนั้นเลย แล้วทำไมเราต้องรอให้มีสิ่งเหล่านั้นก่อนล่ะคะ แล้วทำไมเราต้องตั้งเงื่อนไขให้ตัวเอง ทำไมเราต้องขัดขวางการมีความสุขกับชีวิตของตัวเองด้วยล่ะคะ ลองมองชีวิตของคุณเองค่ะ ว่าตอนนี้คุณมีอะไรอยู่ ขอให้เพื่อนๆขอบคุณที่มีมัน ขอให้เพื่อนๆขอบคุณที่วันนี้คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ซึ่งกาตี้เชื่อว่ามีหลายคนที่จะชอบสร้างเงื่อนไขในชีวิตของตัวเอง ขัดขวางเส้นทางที่ทำให้คุณไม่สามารถคว้าความสุขของคุณมาได้ ทั้งๆที่จริง ความสุขมันอยู่ในใจของเพื่อนๆอยู่แล้วด้วยซ้ำ ถ้าหากเพื่อนๆชัดเจนกับตัวเองไปทีละเรื่อง เพื่อนๆจะสามารถปลดล็อกตัวเองจากสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้ และคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะสามารถหาหนทางที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น หลังจากวันนั้น วันที่กาตี้ได้ถามตัวเอง และได้คำตอบให้ตัวเองแล้ว กาตี้ก็ไม่ได้ตกอยู่ใต้อานัตของเงินอีกเลยค่ะ เงินไม่ได้เป็นตัวกำหนดชีวิต ตอนนี้ถึงกาตี้จะไม่มีเงินสักบาท มันก็ไม่ได้ส่งผลกับอารมณ์ หรือความรู้สึกเลย หรือจิตใจของกาตี้เลย เพราะในหัวใจของกาตี้ตอนนี้ มันเต็มแล้วค่ะ กาตี้มีความสุขกับชีวิตที่สุดแล้ว แล้วคุณล่ะคะ ชัดเจนกับตัวเองแล้วหรือยัง เริ่มถามตัวเองหรือยังคะ ว่าอะไรคือตัวที่บล็อกความสุขของคุณอยู่ ตอนที่กาตี้พิมพ์บทนี้อยู่ มันมีแรงสั่นสะเทือนอย่างมากเลยค่ะ มากจนทำให้กาตี้เองร้องไห้ เพราะความปลื้มปิติในใจ ว่าเราได้มองเห็นแล้ว สิ่งที่บล็อกความสุขของเรา และตอนนี้กาตี้ได้สลัดสิ่งนั้นทิ้งไปแล้วค่ะ หลุดแล้วจากความทุกข์ของเรื่องนี้ และหวังว่าเพื่อนๆจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ที่มันเกาะผนึกเงียบๆ อยู่ในจิตใจของคุณได้ กาตี้เป็นกำลังใจให้นะคะ และขอส่งความรักไปให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ให้กาตี้นะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ